ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคมนำกำลังเข้าจับกุมนางสาวน้ำฝนอายุ ยี่สิบเก้า ปีภายในบ้านพักพื้นที่ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์และเป็นธุระจัดหาเด็กอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีเพื่อค้าประเวณี สืบเนื่องมาจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะตำรวจสืบทราบว่าที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในจังหวัดนราธิวาสมีเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีลักลอบค้าบริการทางเพศจึงส่งสายลับเข้าไปล่อซื้อคิดราคาชั่วคราวครั้งละ สองพัน บาทหักให้ร้าน สองร้อย บาทแต่ถ้าเกิดว่าค้างคืนก็จะคิดราคา สามพัน หักให้ร้าน ห้าร้อย บาทเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าเชื่อมโยงกับนางสาวน้ำฝน โดยเด็กจะโอนเงินให้แต่ขณะเข้าตรวจค้นร้านนางสาวน้ำฝนหลบหนีไปได้จึงออกหมายจับก่อนจะสืบทราบว่าหลบหนีไปอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจึงนำกำลังติดตามจับกุมตัวได้ในที่สุดโดยจะควบคุมตัวกลับไปดำเนินคดีที่นราธิวาสที่เป็นพื้นที่เกิดเหตุค่ะ